เดี๋ยวขอ
คร่าวๆค่ะท่านค่ะ
ก็ปรับสมองแป๊บนึง
ท่านค่ะอันนี้เพราะว่าท่านหลายเรื่องมากเลยค่ะ
อันไหนเรื่องนะ
ค่ะ
เอาเรื่องอะไรนะ
เรื่องปรับขึ้นเงินเดือนนี่แหละค่ะ
เรื่องปรับเดือนข้าราชการ
เรื่องเงินเดือนนะ วันนี้วันนี้คือมติคอรมอเนี่ยได้มอบหมายให้
ไปศึกษา
สำนักงานกพเนี่ยไปศึกษานะครับ แล้วก็ไปดูแนวทางที่เหมาะสมเเพื่อที่จะนำเสนอต่อที่ประชุมคอรมอนะครับภายในวันภายในสิ้นเดือนพฤ
พฤศจิค่ะ
ศจิกายนนะครับวันนี้เนี่ยก็ผมก็มาเหมือนกับว่าเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับในการที่จะมามาในฐานะที่เป็นผู้กำกับกพอยู่ด้วยเนี่ยก็เลยมาฟังความคิดเห็นที่เขาหารือกันของหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็ดูทิศทางก็ออกมาดีแต่รายละเอียดยังต้องทำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่ายังไงก่อนสิ้นเดือนเสร็จแน่นอน
ที่บอกว่าจะขึ้นเฉพาะอ่าหมายถึงว่าที่จะขึ้นเฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ย จะจะจะยึดหลักแนวทางนี้ไหมคะที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าอาจจะขึ้นได้เฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อยที่เป็นแต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อาจจะน้อยมากขึ้นน้อยมากเปอร์เซ็นต์จะขึ้นได้ผู้น้อยมากกว่า
ก็คงจะต้องดูนะครับมันมีมันมีส่วนที่เป็นข้าราชการแรกเข้านะครับที่ที่เราจะต้องปรับฐานเงินเดือนเพื่อที่จะให้เอ่อเอ่อคนที่เข้าใหม่เนี่ยมีความสนใจที่จะเข้ามาสู่ระบบราชการมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าฐานเงินเดือนต่ำเนี่ยเราก็อาจจะได้คนที่ไม่มีคุณภาพ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยเราอาจจะคนที่จะจะควรจะต้องเข้าเข้ารับราชการเนี่ยก็อาจจะเลี้ยวไปทางเอกชน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็มาดูด้วยว่าอัตราเงินเดือนของเอกชนเนี่ยที่จบปริญญาตรีเนี่ยเขาเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับ แล้วก็ดูดูความเหมาะสมในส่วนของราชการว่าควรจะเป็นเท่าไหร่
ต้องสองหมื่นห้าไหมคะ หรือว่ายังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ยังต้องดูดูรายละเอียดอีกนิดนึง
อ๋อก็คือ อ๋อคือจะดูเอกชนเป็นตัวเทียบ
ขอดูอย่า อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
อย่าเพิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะอย่าเพิ่งสรุปว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับครับแต่
แล้วถ้าระดับข้าราชการอ่าชั้นผู้น้อยอย่างสมมติว่าข้าราชการบรรจุตั้งแต่อ่าระดับสามเนี่ยสามถึงเจ็ดซึ่งไม่ใช่ระดับผู้บริหารเนี่ยจะขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ยังไปไม่ถึงตรงนั้นกำลังดูกำลังดูแรกเข้าก่อนนะครับครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แต่ขึ้นต้องแต่ก็จะขึ้นด้วยใช่ไหมคะสำหรับข้าราชการที่ประจำอยู่แล้ว
ก็ยังไปไม่ถึงตรงนั้นไง
ยังไปไม่ถึง
ตลอด
แปลว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะ
ไม่การการการหารือกันยังไปไม่ถึงตรงนั้น
อ๋อ
อ่าฮะ
แต่แต่แต่
แต่ว่าถ้าขึ้นนี่ขึ้นทั้งระบบใช่ไหมคะไม่ใช่เฉพาะว่าแรกเข้าก็คืออัตราใหม่
เดี๋ยวรอฟังรอฟังก่อน
เท่าที่ฟังข้อมูลวันนี้โอกาสเป็นไปได้ที่จะขึ้นนี่มีสูงไหมฮะหลังจากฟังข้อมูลหน่วยงานต่างๆแล้ว
ครับ ก็เป็นไปตามนโยบายครับ
ค่ะ
คือขึ้นแน่นอนนะคะ
ยังไงก็จะต้องขึ้น
ก็เป็นไปตามนโยบายครับ
คือนโยบายยังไงก็ต้องขึ้นขึ้นมากขึ้นน้อยค่อยว่ากันใช่ไหมคะ
ก็ต้องครับใช่ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่านรองเจอกันทุกวันเลย
ขอบคุณมาก ครับ เดี๋ยวนี้ต้องต้องจูนสมองก่อน ว่าจะโดนถามเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ